มานาภาษามือตอนโยเซฟแก้ฝันของฟาโรห์ สวัสดีครับผมชื่ออดิศักดิ์แซ่หวาง วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องที่น่าสนใจในพระคัมภีร์ศาสนาคริสต์กันครับ ตอนนี้หัวข้อ โยเซฟแก้ความฝันของฟาโรห์ พระเจ้าได้ให้สติปัญญาเราได้ ทำให้เรารู้ในเรื่องที่คนอื่นไม่รู้ เรื่องในตอนนี้เป็นอย่างไร ฟาโรห์ฝันอะไร เริ่มต้นเรามาเรียนรู้คำศัพท์ในตอนนี้กันก่อนนะครับ แนะนำคำศัพท์ภาษามือคริสเตียน คำศัพท์ โยเซฟ ฟาโรห์ พ่อค้า ผู้บัญชาการทหาร ทาสรับใช้ ชายหนุ่ม หน้าตาดี ตำแหน่ง เรือนจำ ผู้คุมเรือนจำ แก้ฝัน เข้าเฝ้า เมตตา แต่งตั้ง อำนาจ ปกครอง จัดการ ปฏิเสธ สมบูรณ์ อดอยาก เมื่อเราทราบคำศัพท์แล้ว เราจะนำทุกคนเข้าสู่คำถามและคำตอบของเราในตอนนี้กันครับ โยเซฟทำอะไรในอียิปต์ คำถาม โยเซฟทำอะไรในอียิปต์ คำตอบ ในพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่ 39 บอกว่า พ่อค้าพาโยเซฟไปขายเป็นทาสรับใช้ในอียิปต์ และมีผู้บัญชาการทหาร ซื้อตัวเขาไว้ใช้งาน เพราะพระเจ้าอยู่กับโยเซฟ เขาจึงทำทุกสิ่งสำเร็จ ทำให้เจ้านายชอบเขา โยเซฟได้รับตำแหน่งดูแลบ้าน ต่อมาภรรยาของเจ้านาย มองเห็นโยเซฟเป็นชายหนุ่มหน้าตาดี จึงเกิดอยากได้มานอนด้วย แต่โยเซฟปฏิเสธ โยเซฟจึงถูกกล่าวร้ายว่าทำไม่ดี เจ้านายโกรธมาก จึงได้จับโยเซฟไปขังไว้ในเรือนจำชีวิตในเรือนจำของโยเซฟเป็นอย่างไร คำถาม ชีวิตในเรือนจำของโยเซฟเป็นอย่างไร คำตอบ ในปฐมกาลบทที่ 40 ได้บอกว่า โยเซฟถูกขังไว้กับคนรับใช้ของฟาโรห์ โยเซฟทำตัวดีและเป็นที่ไว้ใจของผู้คุมเรือนจำ ไม่นานนัก ผู้คุมเรือนจำจึงมีเมตตาให้เขาดูแลคนในเรือนจำ และโยเซฟได้แก้ฝันให้คนรับใช้ของฟาโรห์ด้วย ซึ่งก็เป็นจริงตามที่เขาแก้ความฝันให้ เมื่อคนรับใช้ของฟาโรห์ออกจากเรือนจำไป เขารู้ว่าฟาโรห์มีความฝันที่ไม่มีใครแก้ได้ เขาจึงคิดถึงโยเซฟและบอกเรื่องนี้กับฟาโรห์ ทำไมฟาโรห์เรียกโยเซฟมาพบ คำถาม ทำไมฟาโรห์เรียกโยเซฟมาพบ คำตอบ ในพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่ 41 ข้อที่ 14 ถึง 57 ได้บอกว่า ฟาโรห์มีความฝันที่ไม่มีใครแก้ได้ จึงเรียกโยเซฟมาเข้าเฝ้าและแก้ความฝันให้ โยเซฟเข้าใจความฝันของฟาโรห์ เพราะพระเจ้าให้สติปัญญา โยเซฟจึงแก้ความฝันให้ฟาโรห์ได้ทราบว่า จะมีความอดอยากเกิดขึ้นในแผ่นดินอียิปต์7 ปี และต่อไปอีก7 ปีจะมีความอุดมสมบูรณ์ เมื่อฟาโรห์ทราบดังนั้น จึงแต่งตั้งให้โยเซฟเป็นคนที่มีอำนาจ ในการปกครองดูแลแก้ไขและจัดการเรื่องที่จะเกิดขึ้นตามความฝันนั้น โยเซฟจึงกลายเป็นผู้ที่มีตำแหน่งใหญ่โตในอียิปต์ บทสรุปของเรื่องนี้นะครับ เพราะพระเจ้าอยู่กับโยเซฟ และโยเซฟไม่เคยทำผิดต่อพระเจ้า และต่อผู้อื่น เขาจึงได้รับการยกย่องและอวยพรอย่างมากมาย จนสุดท้าย จากทาสที่ถูกขายกลายเป็นผู้ที่มีอำนาจในแผ่นดินอียิปต์ ในตอนต่อไปเรามีเรื่องดีๆ มีสาระความรู้มาแบ่งปันอีกมากมายครับ พบกันใหม่นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ สวัสดีครับ